เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Thapster ที วี นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเพลง แอทแทค ออน ไททัน กันนะครับ เป็นเพลงที่เมื่อเมื่อวานนะครับ ทีมงานเพิ่งปล่อยให้เล่น ขอบอกว่าผมไปเล่นมาแล้วนะครับ เพลงเป็นเพลงที่ มหาโหดจริงๆ ซึ่ง ผมจำเป็นต้องยัดไอเทมอ่ะ จริงๆ ถ้าผมไม่ยัดไอเทมนี่คือแบบผมไม่ all perfect แน่อะเอาดินะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ผมจะยัดไอเทมแบบ เต็มที่อ่ะนะครับ ผมจะยอมเสีย gem จี อี เอ็ม เนี่ย ผมผมจะยอมเสียเพชรเนี่ย เพื่อเพื่อนๆ เพื่อถ่ายคลิปให้ดูนะครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ เดี๋ยวขอปรับความสว่างนิดนึงนะ เรียบร้อยเนาะ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เนี่ยครับผมยัดมีสาม ห้าแล้วก็สิบแล้วก็ perfect สามห้าสิบเนี่ยผมยัดอย่างนี้เลยครับ ผมยัดหมดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ อ่ะเหมือนเดิมครับ ความละเอียดวิดีโอผมปรับเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เพื่อป้องกันโดนลิขสิทธิ์เรื่อง เอ็ม วี แล้วก็ปิดเสียงเพลงด้วยนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ทุกคลิปนะครับ ว่าผมจะปรับความละเอียดเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี แล้วก็ ปิดเสียงเพลงด้วยนะครับ อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ลองไปเล่นสัมผัสดูได้นะ ขอบอกว่ามหาโหดจริงๆเพลงนี้นะครับ โอ้โห คนออกแบบโน้ตนี่แบบออกแบบโน้ตได้สุดยอดมากอะ อ่ะสักครู่ครับ เน็ตไป โอ้ย เหนื่อยมาก โอ้ย เป็นเพลงที่เหนื่อยนะจริงๆ เท่าที่เคยเล่นมา มือนี่นิ้วนี่ปวดเลยครับ ที่จริงอะผมออไปตั้งนานแล้วนะ ผมออ perfect ไปนานแล้วนะครับ อ่ะ เรียบร้อยเนาะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง Attack on Titan ที่จริงอะเพลง Attack on Titan อะที่จริงมันมีอีกเพลงหนึ่งเนี่ย มันเพลงเนี้ย มันเป็นเพลงเก่านะครับ เดี๋ยวอยู่อันไหนเนี่ย นี่นี่อันนี้ครับ อันนี้เป็นเพลงเก่า ซึ่งผมเคยลง YouTube เล่นลง YouTube ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเพลงใหม่นะครับ นี่นะครับ ใครที่อยากสัมผัสความยากเนี่ยลองไปเล่นได้ครับ มหาโหดจริงๆนะครับ โอ้โห มือนี่ปวดเลยอะนะครับ อ่ะ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ